การประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมต้องจับตาการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาโดยให้เรื่องพระราชบัญญัติปรองดองค้างอยู่ในวาระจากนั้นเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยสามัญทั่วไปในวันที่หนึ่งสิงหาคมค่อยมาหารือถึงการดำเนินการอีกครั้งเพื่อลดความขัดแย้งและความรุนแรงทางการเมืองส่วนวาระสำคัญที่จะพิจารณาก็คือกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการค้าบริการและการท่องเที่ยวภายในประเทศพร้อมทั้งเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาที่เกี่ยวข้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยมาตรการภาษีดังกล่าวกำหนดให้ยกเว้นภาษีเงินได้ให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายจ่ายที่ได้จ่ายเป็นค่าเช่าพื้นที่ค่าก่อสร้างสถานที่จัดงานค่าประกันภัยค่าระวางหรือค่าขนส่งสินค้าและอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกร้านงานนิทรรศการงานแสดงสินค้าในประเทศระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านอกจากนี้จะเสนอร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจบัตรเครดิตให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบและเสนอรัฐสภาพิจารณาต่อไปหลังจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตรวจพิจารณาแล้วการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคช.ก็จะขอความเห็นชอบในหลักการโครงการย้ายคนจากคูคลองหลังได้รับมอบหมายจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดทำโครงการย้ายคนจากคูคลองในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อรองรับการแก้ปัญหาน้ำท่วมซึ่งในส่วนของกคช.นะคะมีหน้าที่จัดหาที่อยู่อาศัยโดยเบื้องต้นก็ได้เตรียมหาพื้นที่รองรับที่สามารถเดินทางสะดวกไม่ไกลจากที่อยู่เดิมและหากมีการเคลื่อนย้ายก็จะต้องมีเงินอุดหนุนให้กับบุคคลที่ถูกย้าย ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนางเพ็ญพันธ์จิตตเสนีผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสค่ะนำเหล่าศิลปินดารานะคะเช่นมินทิตาวัฒนกุลและโชติมานวคุณากรมาเชิญชวนให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีร่วมโครงการธรรมะธรรมะ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตื่น ยี่สิบหก วันเปลี่ยนชีวิตเพื่อสร้างกระแสเอาชนะใจตนเองเปลี่ยนชีวิตใหม่ใน ยี่สิบหก วันเดือนวิสาขบูชาฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในสมุดบันทึก ยี่สิบหก วันแห่งการเปลี่ยนชีวิตจำลองขนาดใหญ่สนับสนุนให้บุคคลใช้เวลา ยี่สิบหก วันตั้งแต่วันวิสาขบูชาโลกถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเอาชนะใจตนเองลดละเลิกนิสัยที่เป็นโทษทั้งต่อตนเองและสังคมเช่นงดสูบบุหรี่เลิกดื่มสุราสวดมนต์ก่อนนอนเป็นต้นค่ะทั้งนี้โครงการดังกล่าวนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยและสสสเพื่อฉลองวาระพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ขณะที่ภารกิจในช่วงบ่ายวันนี้ นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมและเงินเยียวยาที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ